อยู่แบบไม่มีหนี้ไม่มีสินอยากไปไหนก็ไปอยากกินอะไรก็ได้กินไม่ต้องกลัว
สวัสดีครับ วันนี้มียางรัดเบ้ามานำเสนอ และตัวนี้นี่ เบ้าสแตนเลส3 นิ้วครึ่ง เจาะรูมีปีก ขนาดก็คือ8 นิ้ว ความยาว8 นิ้ว 8 นิ้ววงกว้าง3 นิ้วครึ่ง และมีปีก เจาะรูนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ ฐานรอง ฐานยางรอง3 นิ้วครึ่ง อันนี้3 นิ้วครึ่ง อันนี้3 นิ้ว ทรงภูเขา อันนี้ทรงซาลาเปา ทรงแหลม ภูเขา เวลาใช้ก็คือสวมเข้าไป นี่ สวมมาแบบนี้แล้วก็ตั้ง เทปูนใส่ ส่วนอันนี้คือยางรัดเบ้า นี่ครับยางรัดเบ้าสำหรับใส่ตรงนี้เลยครับสวมเข้าไป ยางรัดเบ้าขนาด4 นิ้ว คูณ8 นิ้วนะครับ
พูดกัน
เวลาใช้งานก็สวมไปแบบนี้
ตอนแรกไอ้นี้หนูยิ้มฟันใส่อยู่เลย แต่หนูเป็นไปอะไรมา จะร้องเพชรบูรณ์
แล้วก็เทกรอกปูนใส่เลย สวยไหม อันนี้ก็ยางรัดเบ้าเหมือนกัน ให้ดูเนื้อ เวลาใช้ก็ดึงแล้วก็สวมลงไปในเบ้า อันนี้เป็นขนาด4 นิ้วนะ4 นิ้วคูณ8 นิ้ว เวลารัดเสร็จก็จะสูงนี่ สูงขนาดที่กันปูน6ได้ เห็นไหมครับ เหมาะสำหรับงานหล่อ สำหรับลงหล่อช่างหล่อเอาไปใช้งานนะครับ อันนี้ยางรัดเบ้า โอเค อันนี้ ฐานรองฐานยางรองเบ้าสแตนเลส โอเคนะครับ แล้วก็มี แค่นี้แหละ วันนี้มีแค่นี้หอมๆปากหอมคอไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีครับ